นี่แล้วเอ้ดอกพูดดอกเวดีตกกว่าละกว่าจิตากสอติตภาก็ดีกว่าดอกพูดดอกเวติตนิญาอยู่ดอ อ่าตากสอตพูดทอบาตคายีฮีเนกดอเวดาเลไทยรัฐออนไลน์ นอตากสอตไคนี่บ้าถวยโลตาดก็ชอคีดูดอตโกอัตาเอโลตานะเอ ตากสอตไคนี่เกทอตาเลอยู่กอลอนอเพ่ปุกุยนี่บนะหูบาเล ก็ชอตดูตีเวดาคอบเลเลมิอูบ้าอ๋อเนาะปาโดขาเวดามิอูนี่เดดาไลอ๋ออะโคก็ชอตีนี่หรอ ตากสอนี่เอาไว้ไทยรัฐออนไลน์กวยเราเวดาคู่ต่อเทวดาเลหน้าเวทนา พลายเรนเจอร์ ยืนเฝ้าหลุมฝังซากพลายขุนศึกสามวันไม่ยอมไปไหนเนาะเอาไว้นี่มีตากสอคู่ต่อแต่ว่าก็ชอตเดือมีเวดาเลเรนเจอร์ อ่าเอาไว้ในป่าเลเอาไว้ป่าไม้ที่ป่ายืนน่ะมีแต่เลป่าไม้เนี่ยได้ตัวอุดออาตามาโนมาคาคาไปได้ก็ชอมีที่ป่าอ่านอยนอดว่าดอยูเวดามีตดูดอตดูดาเวสุสุแต่เวดาก็ชอเรนเจอร์เนี่ยโอ้โหเวดาก็ชอละอตีตดูอามีเวดาเลขุนศึกเนาะเฮโอ้โหเวดาเซอร์ฟอตเลนนอดปูบ้านนี่หรอ ตากซ้อนนี่เดกวยเราเวดาเพชรนี่ไงคิชิเตอร์ขวคิโตคิชิเย่เนาะเพอปุกุยตนารีลอกใครคนนี่เดมุขี้หลอตนารีที่ชีขวบนี่อาจารย์นี่ก็บ้าเวดาเพอ่ามือทู่ตชีกินารีตชีขวบนี่นี่หรอ ตากซ้อนนี่ปะพลาทวดาเพตาตนี่ญาอีเทวดาเพคิชิเตอร์ตออีหลอ เนาะตากีตากโลนี่เกทเวดาสัตเลลาทอตชีคือตอเพปุกุยเทวดาเพตชีคือขวคิโตคิชิเยนี่นะก็ชอละอตีตดูนี่อามีเวดาเลขุนศึกเนาะปาตนนนี่ก็เวดามีเลงาปลีอามีจิจานี่มีเวดากระชอมีพาตดูเนาะอุดานอวีเลป่าไม้มาเนาะมาคาเนี่ยนี่ละ เค วาย แซด วัน เค วาย ศูนย์ วัน เนาะวิบลอนี่เดว่าว่าโคเอาไว้มีไว้ก็ชอมีเลเขาใหญ่เนาะเขาใหญ่เลยเอาไว้เกวดาอ่า national ปว่าผัดดุกเตอร์อยู่ก็ตบีอ่าเลเอาไว้ได้เลภาคอีสานตะกปานี่เนาะเทวดากระชอมีขุนศึกตะดือนี่เด้อเอาไว้หาคือเอาไว้ได้อาชาเลปกติที่มาเลตมีเลปกาผัดดุปุบาตานี่บ้าดออ่าเกเฮท่อบ้าไว้ได้เลปว่าตวกปาดอกปาดอลขาไว้ได้มีอูนะนอกก็นี่ด้วยปาต่อปาเลปากมาซีอบ้าปาชมมูละดาไม่ไหลอนี่เด้อเอาไว้ก็คือกคีเด้อกระถวยจานี่หมอบาสนาเกียตานี่บ้าดอเลบ้าละปูซาจาเลที่ยบ้าเนาะเอาไว้มีอูบ้าอตื้อไว้ได้เลยเอาไว้ตีไว้ได้ตะจือเนาะแล้วตาลอนี่เด้อก็ไว้ได้ อ่าทางเข้าไร่ของบ้าน เหวปลาก้างเนาะเลือตำบลหมูสีปากช่องอ่านครราชสีมาเอาไว้ตีไว้ได้เพบุหลตาเดปาตวอเคเพเพนี่นี่หรอ ดอตุเมเลป่าป่าไม้ที่พานี่เดติญาเวดาตากีตากลุ่มรนี่เดเอาเวบ้านเลยฮีเนี่ยเกเวดากระชอขุนศึกตะดูนี่อะโจยะเดเวบลอนี่เดให้กิโจเวดากระจอโจลอตาดอตีตาลอนี่อะกิโลตชีเตเวดาดิตอเดกกิคุลบาเบอร์กิเวดา อ่าเลตาลอละอากาศโตโกเวดาบริเวณจุดหัวฝายเนาะเพนี่นี่เดปาคู่ลอกิเวดาอ่ากระชอขุนศึกตะดูเพนี่นี่หรอ เอ่อวิบลอนี่เนาะปาชมตาเลปาคู่ลอวีเดตากีเนวิลออ่าบาสนากิดอนี่แต่เวดาแพคิชิตตอตนิญาอีเอาเวดาป่าไม้อะคู่อมีเลชัยยาห้วยหงทองเนาะอาเกเวดาเขาใหญ่ป่าไม้อะคู่เอาไว้ป่าพลาทเวดาจิตใจเตเวดาแพ้ขุนศึกอตีป่าคู่หรอเวดาอัลลอนี่ป่าที่ก็ดเวดากระชอมีเฮเปอร์ทอตดือเนาะแต่เลนอตปูวาเตเวดาเฮเวดาเพตาปูติชูนี่อ่าอะโคถอเพเพนี่เราปาที่เวดาลาทอติชิคุยซอเพปุกุลีเนาะอุโคตาเนี่ยตึงเลยตาตนิญาอีเตเวดาเอออะโคตาดอนี่เดอ อ่าไม่หาคือว่าชาหาคือหาวิหาวนากีเฮกีดาเพนี่ลอเนาะเฮกีเพอ่าตาเอาเวขุนศึกอาตีอะโคถอนี่ลออะโคตาดอนี่เนาะปาติเลปากว่าเวดาที่ที่ชาชาบลอก็ชอบพาดดูนี่อามีเลเรนเจอร์เตเวดาไม่เวดาก็ชอบพาดดูจีเนาะลาเวดาเลปาปูเพนี่นี่ลอเนาะอันนั้นก็นี่ดูเตเวดาเรนเจอร์ดูเตเฮลอกรเลปา อ่าดูปาตวกปาบาเวคือชาเลปาโยมามาลอเตเว อืมอ่าเลคือชาตาลอนี่เด้อก็เวดาบุลตาเลทีลอชูเลเขาใหญ่ National Park อปูก็เวดาน้ำตกเหวสุรัตน์ตต่อเพนี่นี่เนาะดอเอาไว้ได้ตาอ่าจูคู่ตต่อก็ไว้ได้จุดชมวิวผาตรอมใจอาตะกี้เลเรนเจอร์นี่หาคือชาไปเพนี่นี่ลอแต่เราเลตาพลาบาเตเวบาศาตนากีเนาะตาเพตาปุกีคีซอเซอซอยนี่ตาลอชอเตเวดาเรนเจอร์ตดูนี่โอเลก็เจอนี่เฮลอเวดาเลตาพลานี่เฮลอนี่ดู มาตาดีตอเดปเลบาเวดาอัตโกดูสีน่ะเนาะอะโคตาตอนนี้เฮคือเวทอัตโกปูนี่ตื้อเวดาลาบ้านนี่ไม่หาคือว่าชาตินาเกดหาคือเวหาคือวอลอมาเฮกี่เพนี่หรออืมปาตวพูที่เวดาอัตาหูตาเกเพนี่เนี่ยขี้ตอเตอซอลีแต่เวดาอะโคตาตอนนี้ลากเตอร์นี่เด้อป่าไม้นี่ติยาเวดาจิจาอีกเวดาเลยอยู่กรดเตเวดา อ่าความผูกพันของช้างทั้งสองตัวทำให้เจ้าหน้าที่ที่พบเห็นรู้สึกสลดใจเนาะเตเวดาเลยป่าบ้าหมู่บ้านดาตีพานี่เด้อตุเมเลที่บ้าเวดากระชอพาคีดูยาตาเรโลสาจิใจบอเนี่ยป่าตุบ้าโดสาบ้าโดจีเตเวดาเนาะเตเวดาวิบลอนี่เด้อโดยมีชาวไทยมีความเชื่อว่าหากช้างตัวหนึ่งเสียชีวิตช้างอีกตัวที่ช้างอีกตัวจะมาส่งเพื่อน ซึ่งถือเป็นความผูกพันที่น่าเวทนายิ่งนักนอกเวลาจะตื่นเลยอากเตอร์แผ่นดินหรอแต่ว่าปาอยู่ตนนนี่หนาไว้ได้เลยก็ชออ่าลาดอตะโกหมอเนาะอเมซีตดื้อนี่เอาเวตดื้อนี่ก็เฮเชื่อกี่อัตโกเนาะอยู่ตนนนี่หนาไว้ได้จะนี่เอาโคตาตาเลยอาเกรตาตบลอใหญ่นี่เด้อเทวดาบ้าตบ้าเนาะก็เกรอตาดีนี่ตีนี่หรอเอาโคตาตาเกเข้ามาเนาะตาสู้บ้าดูตาสาบ้าที่เลปว่าเลอธิบาตาติดผ้าเอ่ออากอนี่หรอตากซอนี่กวยเวดาตุเพนี่หรอเรายี่ชมดาป่าไม้สนักเกอตุเวตติญาเวดาชิบะเลก็ชอคีดูนี่โอ้ดออัตาเรโลมูโลซาเรายี่ชมดาแล้วอุลปกาปุคานี่เลป่าไม้จะที่เวดาบานี่บัตบาคีดูนี่ก็หาคืออตกอชาเนาะก็หาคืออตกอชาเรานี่เด้อบ้านบ้านก็ล้อผ่าปุข้อปุข้อจิจานี่หมอบ้าชาตะเกตาตนีนี่เด้อเอาเวดาขุนศึกนี่ให้รอคืออชาบ้านเลิกปลาสวอกับปลาเดปลาโดลกันมีอูตาปลาติยาบอตันคุยตันคนก็ชอบมีเฮ เอ่ออาโคแต่ตอนนี้เดปลาโดลกันมีอูเดปลาอ่าดีตอนนี้ย้อนเนื้อตัวนี้เดดาเมไลเนี่ยอากูกดาเกคีดาเกลอบ้าชนะกีดตัดตวนี่เดขุนศึกตัวนี้เนี่ยตะกือคีบาอาโคตาจันไหลบ่ตุลาตีนี่เอ่อยี่ช่วงหน้าป่าไม้เนี่ยติญาเวดาบาเลตาคีดูเนี่ยดอตะโกลอตาตุเมเลอัตาซีคู่ลอเวดาวิมาเนี่ยที่ว่าเกเวดาเลเรนเจอร์เลก็ชอมีละกาตดูเลตปะพลาทอกรออัตราบานี่เนาะเฮอุขอเวดาอัตโกขุนศึกอตีอปูเพนี่เนี่ยเซอร์ฟอลีตเลนนอตปูที่บ้านนี่หรอ เออตากซอนี่เด้อกวยปาเวดาตุเพนี่หรอเนาะปาปาเลเอบ้าก็ชอติพานี่ดูอเมทิเมโนหลระเนาะตากญอว่าเวดาเออเดมาบ้าบาตาตาตีลีเด้อเนาะโอเคเอาไว้นี่เด้อไม่เวดากระชอพาคีดูกระชอมีเนาะกระชอมีพาคีดูอากซอเลบาตากวยพลาทอเวดาเลไทยรัฐออนไลน์นี่เนาะปาปลาดูสิญาติพลโกผู้เทลอตามลือ